ดูดิมันได้อะไรบ้างเปิดอะไรก่อน ทำการเปิด เปิด เฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆวับวาวโอ้โหวับวาววับวาวปั๊บ อ๋อฟ้า เฮ้ยอะไรแดงๆโอ้โห มันกด skip เลยไม่ได้วะ เฮ้ยแดงๆอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าแดงแล้วมันจะเฮ้ยขอบ เบาๆเหรอ ออกก่อนดูดิมีใครแอบตีกูเปล่า โธ่ เปิดไปเหอะเหี้ย มาดิวะ มาดิวะอย่างน้อยก็ตีบวกเจ็ดไปแล้ว ก็มาดิวะ โถ่เอ้ย มาซะหน่อย ไม่ได้หรอกม่วงผมเปิดมาเยอะยังไม่ได้เลยเอ้าไอ้น้อง เอ็งจะดูดุพี่เหรอ พี่โดบนะเว้ยนั่นไง ดูปะล่ะแวบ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 เอาเขาเปิดเอ้ยม่วงม่วงเห็นป่ะเห็นม่วงม่วงป่ะม่วงม่วงอ่ะม่วงม่วง ม่วงอ่ะม่วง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  ม่วงม่วงม่วงดิโอ้โห ไอหมาป่า อีกสี่ครั้งเท่านั้นโอ้โห มาหน่อย ลบคำสบประมาทมันหน่อยดีว่าพี่โดจะเปิดไปได้อ่ะ เร็วๆ ไอ้เหี้ยที่อยู่ท้ายละ เรียบร้อย ดูดิว่าตัวนี้มันเป็นตัวไหน ของแท้ อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ลานะเดินทาง ของแท้แช่วับไว้เหี้ยร้อยยี่สิบ skill ลด damage ทักษะ อันนี้เอาไหม เอาไปเลยไหม หรือต้องเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวก็ไม่มีเพชรอยู่ดีอะ ของแท้เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่า เป็นสีม่วงไอ้เหี้ยตกใจหมด จบเลยคืออะไรวะดวงจันทร์น่าใช้กระบอกเจ็ดไปหมดแล้วลากากสุด ไอ้ควายเอ้ยลากากสุด ไอ้ควายเอ้ย ไม่จบไม่สิ้นสินะ แจกฟรีด้วยตอนเวลห้าสิบของแท้แช่วับ โอ้โหลาหูควย ตัวอื่นเยอะแยะ ไม่เอามาให้กูให้ตัวเฮี้ยนั่นมา ลาโง่ไอ้สัตว์เอาเฮี้ยอะไรก็ได้อะ ที่ไม่ใช่ตัวลาเนี่ยเอาตัวบนสุดเอาโบเลิกพันหนึ่งเปลี่ยน เอาเฮี้ยกูกดผิดกูกดเปลี่ยนแล้วนะทุกคน สามสองหนึ่งนะ กูไม่รู้แหละ มาเลยไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าตัวเดิมได้จัดกูขอร้อง โอ้ยหมาว่ะ ที่หมา ไอ้เหี้ยหมาก็ถัดไปเมื่อกี้ปะวะ เอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ชีวิต เฮ้ยการเพิ่มการโจมตีตัวไปสิบไอ้นี่ดีอยู่นะ หมาน่ะหมา หมาบวกพลังโจมตีนะ โอ้โห ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันที มันต้องมีม่วงซ่อนอยู่ในนี้สักอันหนึ่งอ่ะ สักอันหนึ่ง อันแน่ เฮ้ยเปิดสัตว์มันยังลุ้นเห็นสีไอ้แดงๆเยอะกว่าเลยเนี่ยนี่เปิดมาหลายอันแล้วยังไม่เจอเลย อันแน่ ขออีกสักสามอัน ถ้าไม่เห็นกูจะเปลี่ยนที่แล้วแสดงว่าที่นี่อาถรรพ์ เรือวุ้นมันเปิดยากได้ยากกว่าเฮ้ยมาแล้วเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ย มีแสง วิบวับไอ้สัตว์กูนึกว่าของจริง เฮ้ยไข่ดาวสดสวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนะ เปิดไปเลยอย่าไปรีรอไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอก มันรู้อยู่แล้วว่ากูอะไม่ได้ กูไปลุ้นของการันตีเลย เฮ้ยมึงจะโผล่มาให้กูลุ้นอันเดียวจริงเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วเอาเหี้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เดินไปที่อื่นก่อนดิ รัวๆไป ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ผมได้มีดเยอะนะรู้สึกอะ ผมเปิดได้มีดฟ้าสองอันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอันเดียว โอ้โหอาวุธเปิดยากว่ะ เปิดเลย อ่ะเปิดอย่างนี้ ชื่อผมขึ้นปะ ชื่อผมขึ้นจอปะทุกคน ห่วยเอ้ยอะไรวะน่ะ เอ่ออันนี้ผมทำไงอ่ะ เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเป็น ธนู ขอธนูดีๆเหอะเพื่อน top top ขอ top top ขอ top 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 โอ้โหมาแล้วบุบบับบุบบับจริงจริงจริงโอ้โหของดีแน่นอน ของดีแน่นอนยิงมาอย่างงี้ยิงตรงโอ้โหโคตรเท่อย่างงี้แน่นอนของดี อะไรวะ ความแม่นยำระยะไกล damage ระยะไกลความเร็ว skill ห้า เป็นยังไงวะอันเนี้ย ไปดูอันนี้ เฮ้ยอันนี้เหรออัน top เหรอ กูแม่นยี่ห้านี่ เสียงคำราม แห่งการมองขาดเขาบอกงี้ เสียงคำรามแห่งการมองขาดเสียงคำรามแห่งการมองขาดของจริงนี่อันเนี้ยใช่ป่ะทุกคนนี่ไม่ได้หลอกกันใช่ไหม ของจริงดิทุกคนใช่ไหมก็รับดิครับ จะไปรออะไรแล้ว ขอซื้อไอดีต่อ ห้าพัน ไอ้กูเติมไปเป็นหมื่นกูเติมไปสองหมื่นห้าแล้วเนี่ยสองจะสามหมื่นแล้ว ชื่อขึ้นแล้วครับ พี่น้องทุกคนต้องรู้แล้วว่าผมได้รับธนูนี้มา